ผมรู้วิธีการที่จะปราบจะทำแต่ผมเคยเป็นอดีตข้าราชการคนหนึ่งเท่านั้นซึ่งพยายามทำเต็มที่เต็มกำลังความสามารถผม ปัจจุบันเกษียณมา8 ปีกว่าแล้วผมก็เป็นเพียงชาวบ้าน อย่างท่านคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนี้เด็กไม่มีอะไรเย็นแม่ก็ ซื้อน้ำกระท่อมมากิน แปลงเป็น4 คูณ 100น้ำกัญชาก็มาต้มกิน นะครับครึ้มอกครึ้มใจตั้งวงกันก็สูบกัญชากันเป็นวง หัดเสพยาบ้าอีก ตายแล้ว นะครับ ตายแล้วค่อยๆคิดเถอะครับอย่าว่าผมมาพร่ำมาบ่นเลยนะครับ มันแย่มันแย่ครับ ผมว่าวันหนึ่งเนี่ยเวรกรรมไอ้พวกคุ้มข้างยาบ้าและเอาไม่อยู่เนี่ยมันจะ ย้อนกลับไปหาตัวท่านเองกับครอบครัวท่าน นะครับ ก็ลองดูเถอะครับว่ามันจะแก้ไขกันอย่างไร นะครับทุกท่านก็มีความรู้ทั้งนั้นนะครับ น้องนึ่งที่ เคยฟังคำแนะนำก็ไม่ฟังแล้วนะครับ ตะแบงทุกคนอีโก้สูงนะครับ พอเราไปแนะนำ เขาก็จะมาท้าเราอีกว่าคุณไปลงเลือกตั้งแข่งกับผมสิ ว่าชาวบ้านเขาจะเลือกใคร นะครับ ท่านก็จะโดนท้าชาวบ้านเขาไว้วางใจผมเขาถึงเลือกผม เราไม่ใช่นักการเมืองและไม่มีความประสงค์ ที่จะลงเล่นการเมือง นะครับ มันแย่ครับมันแย่ ผมก็เป็นคนตะแบงนะครับเป็นคนไม่ยอมคนเหมือนกันนะครับมึงท้ามากๆนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไปลงแข่งกับมึงอะนะครับ มันอย่ามาท้ากันนะครับ ไม่รู้ ไปสาบานวัดพระแก้วกันหมดเลย ใครซื้อเสียงขอแม่รถคว่ำตายนะ นั่งเฮลิคอปเตอร์ให้ตกตายนะ มึงก็ใช้เงินจะซื้อเสียงกันนะสิ มึงเห็นกูไม่มีเงินจะไปสู้มึงได้ ไอ้ห่าอย่าท้ากันนะเว้ยกูเนี่ยใครท้าไม่ได้นะ พอท้าเสร็จแม่งก็ไปขึ้นปฏิริษ รอเป็นแบบสบายสบาย มาลงแข่งกันที่เขตอย่างเงี้ย เสือหลับนี่อย่าไปแย่อย่าไปท้าเขา นะครับ ไม่รู้ ถ้ากูลงเลือกตั้งนะ กูได้เกินหนึ่งเสียงนี่กูดีใจแล้วเพราะกูเลือกตัวกูเองเสียงหนึ่งแล้วมีคนเลือกกูเพิ่มอีกสักเสียงกูก็ดีใจแล้วนะครับ <laughs> ไอ้ห่า มันถ้าเปิดโหวตนี่มันผมก็ทำอะไรกับเขาไม่ค่อยเป็นครับ ทุกวันนี้ก็แค่กดบวกเปิด YouTube มาแล้วก็กดบวก กดบวกแล้วก็ ไลฟ์สดกับท่านเนี่ย พูดผิดพูดพลาดไปอะไรไปเนี่ยจะตัดจะต่ออะไรก็ไม่เป็นกับเขานะครับ แต่ว่าคนเราเนี่ยอย่าไปดูถูกกัน อย่าไปท้ากัน ถ้ากูบ้าเข้ามาเนี่ย นะครับ อย่าเลยนะครับ ผมก็อยู่ของผมดีๆอยู่แล้วผมแนะนำวิพากษ์วิจารณ์ท่าน ผมก็มีคำพูดผมอย่างเงี้ย มึงใช้อะไรคิดวะ ไอ้ห่าออกนโยบายนี้มา แต่ถ้าเกิดปกติเนี่ยผมต้องพูดมึงใช้ส้นตีนคิดไงวะ นี่กูถึงจะพูดอย่างนี้แต่นี่เกรงใจสุดๆว่ามึงใช้อะไรคิดกันวะ นะครับ อย่ามาดูถูกกัน ว่าเป็นแค่อดีต ตำรวจเกษียณแล้ว เป็นอินฟลูเอนเซอร์ มันไม่จีรังละ ผมก็ไม่รู้ ไอ้เหี้ยเสือกพูดภาษาอังกฤษแล้วกูจะไปรู้ไงว่าอินฟลูเอนเซอร์แปลว่าอะไร ต้องพูดภาษาไทยคุยกับผมเนี่ย นะครับ ถ้าท่านจะเปรียบเทียบผมเป็นหมามึงก็ต้องเห่าคุยกับกูอ่ะกูถึงจะรู้เรื่อง ผมไม่ใช่ผู้ลากมากดีแล้วครับมา คือเราค่อยๆทำใจเป็นกลางครับใครที่ไม่มีลูกหลานติดยาเนี่ย หรือไม่ได้ไปอยู่สภาพสังคมที่ไอ้คนบ้ายาบ้ามันเดินผ่าน หรือไม่ได้เป็นญาติพี่น้องของคนที่ถูกคนบ้ายาบ้าทำร้ายฆ่าแกงทำร้ายร่างกายซ้อมพ่อซ้อมแม่ข่มขืนเด็กข่มขืนคนแก่ ท่านจะทำยังไง เราก็อยากเอาพวกนี้ไปบำบัด แต่ท่านก็ไม่มีสถานที่บำบัดรองบประมาณรอจะสร้างตึกสร้างอาคาร นะครับ เอาไปถ้าผมเนี่ยคิดเร็วทำเร็ว คิดแล้วทำแม่นเลย นะครับ ผมให้เวลา10 วัน ใครติดยาต้อง เปิดเผยตัวออกมา แล้วผมยกเลิกกฎกระทรวงอันนี้ ใครมีแม้แต่เม็ดก็เข้าคุกไป ตำรวจเขาได้ทำงานง่ายพ่อแม่ยังขู่ได้มึงเสพยาเนี่ยเดี๋ยวกูจะบอกตำรวจนะ ไอ้กฎหมายบังคับบำบัดแม่งก็ต้องเอามา จะมาอ้างว่าล้นคุกไม่ได้ นะครับ เอาพวกนี้ไปกักตัวไว้เพื่อให้มันบำบัด แล้วก็ เข้มงวด ไม่ให้ยาเสพติดลอดเข้าไปในเรือนจำให้ได้ไม่ใช่ไปข้างนอกเม็ดละ30ข้างในเม็ดละ300มันก็เลิกไม่ได้ แล้วก็ฝึกวิชาชีพให้เด็ก ฝึกวิชาชีพให้เด็ก มันจำเป็นต้องฝึกอยู่แล้วมึงต้องฝึกวิชานั้นวิชานี้สอบไม่ผ่านก็ต้องลงโทษลงทัณฑ์กัน ออกไปในชุมชน มันยังกลับไปเป็นแรงงานของชุมชนนั้นได้ ชุมชนก็ต้องดูแลต่อ จนกว่าจะประคองให้มันชีวิตมันทรงตัวได้ มันมีอายุมากขึ้นอะไรขึ้นเนี่ย นะครับ ผมไม่ลงเล่นการเมืองแล้วครับ โอ้ครับผม ทำใจไม่ได้ครับ ไม่ลงครับ พูดคำไหนก็คำนั้นยกเว้นหมั่นไส้ไอ้สสคนนั้นนะกูจะไปลงแข่งกับมึง นะครับ ถ้าใครท้าดูถูกผมเนี่ยกูจะไปลงแข่งกับมึง นะครับ ผมพูดคำไหนคำนั้นครับไม่เล่นไม่เล่น ยกเว้นก่อนนะ ยกเว้นสสมาดูถูกผม กูจะไปลงแข่งกับมึง และผมไม่ต้องหาเสียงครับ ไม่ต้องหาเสียงครับ กูจ้องจับมึงซื้อเสียงแล้วให้เอามึงติดคุกโดนใบแดงพอแล้ว นะครับ <laughs> จ้องจับมันซื้อเสียงเนี่ย นะครับ ผมให้เงินรางวัลเลย ถ้า ไอ้ผู้สมัครคนไหนเอาเงินมาแจกท่าน ท่านมาแจ้งกับผม เดี๋ยวผมพาเข้าพบกกต.ผมพาเข้าพบกกต.ว่าใครมาซื้อเสียงท่านไอ้หัวคะแนนคนไหน นะครับ หัวคะแนนคนไหน ผมให้เงินรางวัลท่าน 200,000 300,000 500,000ก็ได้ มาแจ้งสัก5 คนนะกูหมด2.5 ล้านไม่ต้องไปซื้อเสียงนะ กูว่ามึงโดนใบแดงก็แล้วกันเพราะนั้นอย่ามาท้าเสือหลับๆอย่าเอาตีนไปแย่ นะครับอย่ามาดูถูกกันว่าแค่ตำรวจเกษียณ ผมก็มีศักดิ์ศรีผมเหมือนกันถึงแม้จะผมจะเป็นตำรวจเกษียณก็ นะครับ เพราะมึงต้องใช้เงินซื้อเสียงมากกว่ากูอยู่แล้ว30 ล้าน50 ล้าน แต่กูไม่ซื้อหรอกเพราะกูไม่ได้หวังจะเป็น ที่มาลงเนี่ยเพราะหมั่นไส้มึงท้ากูดูถูกกูไง กูจ้างชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเอาตามข้อเท็จจริงว่า ใครมาซื้อเสียงกับท่านท่านมาบอกผมผมจะพาไปแจ้งกกต.แล้วผมจะคุ้มครองท่านเองไม่ให้ได้รับอันตราย นะ แม่ผมก็ไม่ชอบคนมาดูถูกผมเหมือนกันนะครับ ไม่ฮะ ไม่ได้ลงเตะตัดขามันครับลงเพื่อให้แม่นได้ใบแดงและติดคุกนะ